เปิดค่าเหนื่อย โตโน่ ภาคิน จรดปากกาค้าแข้งราชบุรี เอฟซี ลูกหนังไทยลีกภาพ หลังจากที่กลายเป็นข่าวดังในวงการลูกหนังบ้านเราเมื่อ โตโน่ ภาคิน คำวิไลศักดิ์ นักร้องนักแสดงชื่อดังได้ตกลงใจร่วมทัพ ราชันมังกร ราชบุรี เอฟซี สโมสรในศึกไทยลีกเมื่อวันเสาร์ที่ 19 มิถุนายนที่ผ่านมาล่าสุดมีการเปิดเผยในเรื่องของรายละเอียดสัญญา และค่าเหนื่อยของนักแสดงวัย 34 ปี ที่ได้เซ็นสัญญานักฟุตบอลอาชีพเป็นครั้งแรกในชีวิต จากปากผู้จัดการส่วนตัวของเจ้าตัวที่ออกมาเปิดเผยเรื่องราวดังกล่าว โดยสัญญาของโตโน่ จะเป็นสัญญาระยะสั้นเพียงแค่ 6 เดือน ส่วนเรื่องของค่าเหนื่อยเดิมทีเจ้าตัวไม่ต้องการรับเงินเพราะถือว่าได้ทำในสิ่งที่รัก แต่ตามกฎจะต้องมีการใส่ตัวเงินแจ้งให้กับทางสมาคมทราบ ทำให้เจ้าตัวขอให้สโมสรใส่เพียงเดือนละ 500 บาทเท่านั้นสำหรับภาคิน คำวิไลศักดิ์จะสวมเสื้อหมายเลข 96 และจะมีชื่อในทีมชุดที่จะทำการแข่งขันในศึกไทยลีก 2021 รวมถึงศึก AFC แชมเปี้ยนลีก 2021 ที่อยู่ในกลุ่ม G ร่วมกับโปฮังสตีลเลอร์เกาหลีใต้ นาโกย่าแกรมปัสญี่ปุ่นและยะโฮดารุนตะซิมมาเลเซียโดยจะลงเล่นที่สนามราชมังคลากีฬาสถาน